สบายดีพี่น้อง สบายดีน้องเมย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กำลังจะมาเป่าเค้กลุงพี่น้องจ้า
ไฟแช็ก ไฟแช็ก น้ำขอไฟแช็กลุงเองนะ
นู่น นี่ไง นู่นตรงโต๊ะนะ
เอาไหน
ไปใช้ เออ นั่นแหละลูก น้องเมย์กำลังจะแกะ โอ้ ลูกหลาน ละบ่าวละสาวคน
58 หรือว่า 85
<laughs> Sorry เลยดีใจเลยสิ sorry
ไอเราละมือสั่น
จะไม่ใช่ของวันเกิดเลยมือสั่น สั่นมือ
สั่นแทนเจ้าของวันเกิดเฉยเลยดู
น้องน้ำบอกว่า 85 หรือ 58 ทำดี วางไว้ดีๆ นะ ให้มันต้อง 5 ก่อนแล้วค่อย 8 ไม่ใช่บอก เออ นู่นน่ะ ถูกแล้วจ้า
มันลงผิดตรงไหนอะ
เออ โอเค
ผิดแล้ว
เข้ามา เข้ามา สุขสันต์วันเกิดเด้อลุงเนาะ ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน
หน้าจอ
ว้าย
เอาน่ะ ไม่มีปะ ขโมย จึงไอเอา
ไปเรียกปู่ย่าเข้ามาทั้งหมด เร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ
ไปเลยบอก
เรียกมา เรียกมา อย่าไส้หนิงกัน
โชคดีเลย
เข้ามา เข้ามา อ้าว
มานอเม็ดเนียง
เนียงเข้ามา เนียงเข้ามา เนียงเข้ามา
โอ้ย อย่าด่าโม
ว้า จุดเทียนอะไรได้นี่
เทียนแล้วน่ะ
<laughs> ไอเมย์เขินน่ะ
เขินแทนเจ้า เขินแทนใส่เจ้าของวันเกิด
เอาตรงนี้เลยบอก มาตบ มาตบ
Birthday to you.
อะไรเลย เออ น้องน้ำมาตบมือให้ลุงมาลูก เทน วู้
Happy birthday to you.
วู้ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
Yeah, the body has strong, not been sick, not been nothing.
สุขสันต์วันเกิดค่ะลุงวีโม
นาน ขอบคุณทุกๆ คนครับ
อี เอาแบบนี้เลย
เดี๋ยวเราค่อยนั้นหาอะไรครอบไปก่อนเรากินข้าวก่อนแล้วค่อยกินเค้ก
ใช่
ครับนู่นแตงแตง ยุง
เค้กมะพร้าวนะหน้ามะพร้าวอร่อยจนเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายรูปไปให้น้องอ้อนดูด้วยเลย เจ๊ก็มาว่าทีเราสูเดินเข้าเดินออกอยู่นี่แหละแตง
นี่
buy the cake for you for surprise your birthday.
กุ้งหมึก
แตงปลาตาแหละ
กุ้งหมึก
All the seafood.
กระดูกหมู
The octopus in feet, the meat that จะ
เซอร์ไพรส์น้องเขยเซอร์ไพรส์น้องเขย
ไม่ต้องนั่งแล้วไปนั่งกินข้าวกันดีกว่า
ไม่จะผูกแขน
Sister ป้าป้า sister he put
โอ้โอ้ผูกแขนให้ลุงอีก
มา cigarette give to me เลย
ลุงนั่งลงโอ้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 
เดี๋ยวเขาจะผูกแขนให้เออ
เออมาดาเต้อเออ
อันนี้นะวันนี้
จับ
ของลุงมิโม
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่ป้าน้าอาตายายลุงมาผูกแขนให้ ปัญหาที่อะไรที่มีก่อคอยหา
จ้า
หมดเลย
ขอให้มีแต่ความสุขเด้อสิ่งไหนไม่ดีก็ให้มันไหลไป
ไปแล้วก็ขอให้สุขสบาย
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้
นี่รางวัลที่หนึ่ง12 ล้านก็พอแล้วอย่างน้อยก็ได้บ้านเสร็จได้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องก็โอเคแล้ว
จะไม่ออก58 85อีก
ความสุขความเจริญ
58
แล้วก็ให้
Yeah, let be
อยู่ด้วยกันนาน
All the thing for what you do, let everything come good and be strong, be good for you live in Thailand. Don't be sick, don't be pain, don't be in any problem.
มีแต่ความสุขความสุข
ขอบคุณค่ะ
เออ อิ๊ว
ตามมุดมา
มาด้วยวันนี้
สาธุ
ข้างล่าง
เอาตะกร้าเอาวะเนี่ยตะกร้า
ผูกแขนพี่น้องเตรียมเมนูบานอ้าวก็ลึกอยู่บ้านนะ
ไม่แล้วอันนั้น
ก็จะไปทางน้ำมามี
เต้เสด็จแล้ว
อันนี้
เก็บไว้ให้พี่
เสด็จน้ำ
แล้วเนี่ยของพ่อมุมร้อน
แม่จ๋าหมดเอง
กูจะทำลาดทิ้งแม่งแต่หน้าบ้านมาถึงหน้าบ้านเราเลย
หนูถามว่าเอาไหมร้อนๆพี่ถาม
อันนี้บอกว่าไม่ถูกว่าสักทีนะค่อยจะแบบ
แกก็
พี่แตงพี่แตงมุดจอมาด้วยจ้า
มาเด้อตาแตง
เจ้าภาพเจ้าภาพกำลังเป๊กอยู่
แตงเอ้ยมา
มานะจ้าเจ๊เจ๊
ลูกหลานลูกหลานฉันก่อนนะเด้อ
บอกอะไรเงี้ยเจ้าของมันเกิดกินทีหลังให้คนทำงานกินก่อนแบบนี้
ใช่
อีลุงแหละอีลุงเป็ก
ลุงกำลังเป๊กอยู่
ยังบอกแซวน้องอ้อนเลยป้าแตงส่งมาก็เนี่ยกับข้าว น้องอ้อนส่งมาให้พ่อเขาก็เนี่ยเบียร์กับข้าวรวมกันอีกทีนึงเกลี้ยงว่างี้ ไม่เหลือหรอกลูก
เจ้าภาพกินทีหลังนี่เจ้างานกินก่อน
เจ้างานกินก่อนเจ้าภาพกินหลัง เจ้าที่ให้ไปแล้วติ
<laughs>
ก็เลยเจ้าที่ใส่ถุงให้ไปแล้ว
Take the thing
ไม่เกี่ยวแล้ว
เอาแล้วของที่ไหนให้ลุงมีโม่ล่ะ
ฮะของลุงแยกไปแล้วตา
เนาะ
ของลุงไม่เกี่ยวอันนี้ของหลานเนี่ย
เอากินแค่นี้บอก กินแต่ครอบครัวเราแค่นี้บอก
ครอบครัวไอเมย์ไม่เกี่ยวแล้วมันอยู่ข้างนอก รถจะนายไม่กินกับตะเดชบ่ อันนี้หมดนะเว้ย
เออมา ข้าวไหมล่ะ
กินก่อนได้เปรียบเว้ย
น้องน้ำเอาข้าวไหมลูก
ยาดาล่ะ
ไม่ได้เอ้ย
ดาโมยาดาโม
มากินข้าวกับตะเดชเร็ว
มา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 
สี่ทุ่มเลยอย่าดามากินข้าว
โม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 
เออได้ให้ล้างจานแทนเด้อดิ
อืม
เอางั้นแหละ
น้องน้ำไม่เอาข้าวป่ะลูก
ยกมาเลยเด้อหม้อข้าว
ข้าวไหม
น้ำไม่เอาข้าวป่ะเอาข้าวด้วยจะกินเนี่ย อืม
ตอนหนูไปเอามาใหม่
กระดูกอ่อน
แย่ลูกเอามาเด้อน่ะ
กุ้ง หมึก
ปลาตลอดไม่ได้หรอก ปลายาดาที่คุณหลาย
มามามา
ตรงนั้นแหละ
มากินเลยมา
มามา
มา
ตรงที่วางจานน่ะบอ
ความจานด้านในครัวนะลูกไม่ใช่ความจานตั้งตรงแค่ตรงนั้นนะนั่นอันเปล่าลูกไม่มีอะไร
ข้าจะเอาข้าวเอาเลยลูก
ลุงเขาเก็บไป
เฮ้ยนาเวกถนอจำได้แค่ใหญ่ มันก็เอาเทนูสบายนมสบายนาง
แล้วในสบายลงไปนางไว้ไหน
เอาเวกมาด้วยนะลูก
สบายนมสบายนาง
ตำรวจเอานี้มาครับป้านั่ง
ยายเอาข้าวมา
ด้วย
เออยายมันกินข้าวนะ
ใบนางโคตรเยอะเลยมีแต่สวยไม่มีใครซื้อเลยอ่ะ
Huh? Where are you?
เนี่ย
Can you come?
ใจจานอยู่ กุ้งใจก่อนนม
Arom, you gonna sit all together?
เอาให้แกม น้ำแรงนะอ่ะ
ของน้ำแดงอ่ะเอาน้ำได้ยัง
ได้แล้ว
อืมอืม
ตามมาเลยก็ไม่สตื้อคือเลย
อืม
เจ้าโกนจ่าโห
อย่าปีเอ้ย ว้าย
บ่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 เด้อ ใครไม่กินอดนะปากไม่รอใครนะ
หมดก่อนนะครับ
เหนื่อยแล้วนี่ ใครเหนื่อยแล้วเว้ยกินจนไม่รอใครแล้ว
นานลูกน้าโม กินโอย
นี่เขาเรียกป้าแป๋วอยู่นี่ ลุงนะเกาหัวอยู่นี่
แปลว่าอะไรก็เธอตัดสนุกไอ้
แล้วคำอะไรหนู
เราซีเวนจ้อย
โมเรียก
ลุงมิโมเรียก
ไม่ชอบไงนี่เกลียดไอ้ตัวนี้ ไม่เห็นไม่ได้นี่ต้องฆ่ามัน
เด้
ไม่รู้เขาเรียกอะไรหรอกเนี่ย
ไอ้ตัวไอ้เหมือนขี้ฝุ่นไอ้กระดึบกระดึบนั่นน่ะ
ตัวนอนตัว
เออตัวนอนนั่นน่ะ
ว่าลูกเธอเจ้า เลื่อเลื่อเลื่อลูกเหรอ
นี่ ฆ่าตัว ไม่ชอบไงนี่แล้วแบบไอ้ตัวมันเข้าตาดูเพราะว่ามันไต่ได้ไง เนี่ยนี่เห็นไม่ได้
แก้มเองหนาวบอกแก้ม
เห็นได้ต้องฆ่า
ฮะหนาวบ่เสื้อแขนยาวอย่างนั้นน่ะ
หมด
วันนั้นคำอีทูเกตเฮีย ก็เทสแบบนี้พออยู่คำอิงยายจะขยับดากมาสิก็สร้างมาเฮีย
ลุงจะกินข้าว
เออกินข้าวมา
อืม
ด้วยกันนี่แหละ
เฮียเฮียนี่แหละมา
จะได้ไอ้นั่น
อ้าว
เออ
อย่าที่จะ
อ๋อเขายังนั่งกินข้าวข้างแม่ยายเขา ลุง
บอกพี่ให้แม่บอกแม่นั่งไปดีกว่าก็นี่ไงต้องปูผ้าไปนั่งเสือเสือก็ประบารวบติดผ้าสั้นพองหน้าแต่ปูผ้าหน้าแต่น้ำเงือก
ไว้ตรงนี้ลูกโค้งอะไรข้างหลัง
แต่จะไม่ให้ใส่ขาสั้นก็ไม่ไหวไงจะมาใส่แขนยาวมันก็ไม่รอดหรอก
อืม
ก็ต้องใส่อีนี่แหละแต่ก็ใส่ไปด้วยคันไปด้วย คันแค่ไหนก็ทำคือเรา
I take the thing for you.
อย่าให้ทุกคัด for you ไม่ใช่เหรอ Yeah, the cat the cat for me take มา เนี่ยเออนั่นแหละ
มาตัว
ตาโคตรเยอะเลยสวยสวยทั้งนั้นเลย บอกแล้วมันไม่มีคนซื้อแล้วมีแต่สวยไอ้พินกับโทนี่ก็
ผ้าคีริ้ว
กูก็จับจกเอาจกเอาสองอันใส่มาอะไรเยอะก็ไม่ได้แมงกะไซเหมือนเดิม
ว่าจะเยอะเวอร์เดอร์แบ่งกันกินเด้อ
อะไรเราไปแมงกะไซทุกทีไรไปแมคโครทุกที เออเลยบอกพ่อไม่ต้องหลายเด้อเอาแต่กับข้าวเพราะว่าเดี๋ยวมันคนบอกไว้พี่เจ้มองทางมาเห็นด้วยมืดเลยบอกโม่เร็วๆมืดอีกแล้วทุกครั้งเลย น้ำโฮกเยอะ ไปเสร็จแล้วโอ้โหใครจะมีแต่สวยๆแบบ บอกแง่งไม่เจริญเนี่ยบอลฟิตมันเบี้ย
น้องน้ำอร่อยไหมคะโอ้น้องน้ำกินข้าวกับมือด้วย ก็เก่งเก่ง ไอ้นั่นปวดเหงือกเนาะ
เพื่อนมันเบรก
แดงยาพูดฟลอเนี่ยมาเด่นเลย
ลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี